ภาพก่อนนอนของฉันทุกคืนไม่เคยจะมองเห็นใครคนอื่นนอกจากเธอโอ้ยประทับใจอ่ะ Oh baby ทางนี้มาเพราะเธอนั้นทำให้ฉันละเมอเก็บเอาไปคิดเรื่องเธอจนพลัำเพอ โอ้โหท่อนนี้ใครได้คือสุดยอด มาเฮ้ ทุกอย่างที่ทำฉันได้กำลังใจแค่เพียงเธอมาเม้นจะเกินคอและโทรกลับหัวใจฉันคงกระเด็นนะแต่คงเป็นได้แค่ความคิดในสมองเพราะเพียงแค่เบอร์โทรเธอฉันคงไม่มีวันได้ไปครอบครองฉันพยายามอยู่ทุกวันอยากจะดูดีขึ้นทุกวันทั้งลดน้ำหนักกินผักสารพัดแต่นอนไม่พอสักวันคิดถึงเธอจนทรุดโทรมและสุขภาพฉันแข็งแรงแต่หัวใจฉันอ่อนโอนนะ จะบอกเธอได้ไหม ว่าเธอไม่เข้าใจคิดไปคิดมาก็ปาไปตี 4กว่าคิดถึงจนลืมมองนาฬิกาไปนอนไหม บอกตัวเองให้เลิกคิดถึงเธอต่อให้คิดถึงจนละเมอถึงเธอทั้งคืนเธอก็ไม่รู้อยู่ดีไปนอนไหม บอกกับใจแต่มันยังไม่ฟังคำว่ารักมันยังคงดังไปทางหัวใจ คงตายแค่ไหนสุดท้ายนอนไม่พอ นอนไม่พอ นอนไม่พอ <laughs> อ้าวเธอ อย่าน่ารักมากได้ไหมล่ะเธอหัวใจฉันรับไม่ไหวและแค่เธอส่งยิ้มมาให้ใจฉันมันเหมือนเป็นไข้เจอเธอทุกวันจะพูดจะบอกอะไรสุดท้ายยืนอึ้งเป็นไข้บนละคนใบดูเธอไม่สบายแล้วเธออาจป่วยเป็นไข้ที่ชนละคนที่ใช่ถ้าใครทำเธอเสียใจเจอไข้คนฉันคนไฟจะพูดกับเธอว่าไข้ธรรมดาขาดเธอไม่ได้กลัวเธอตอบว่าฉันคลายไปดีคิดไปได้ฉันมีโอกาสฉันก็อยากบอกทุกคืนนอนไม่หลับหรอกแค่เพียงเธอตอบคอมเมนต์ด้วยการกดไลค์ใจมันล่องลอยไปพาราไดซ์ You always on my mind วันนั้นที่เราเดินชนกันคงเป็นเพราะฉันไม่ได้นอนมาหลายวันหัวใจกับความรู้สึกฉันทำตัวเป็นหัวหน้าร่างกายเหมือนโดนโอทีทั้งที่ลาไว้ล่วงหน้าฉันนอนไม่พอนอนไม่ได้ด้วยหัวใจเดือดร้อนกว่าเป็นแฟนกับเธอเมื่อไหร่ร่างกายค่อยได้วันละได้แต่บอกกับตัวเองมาไปนอน ต่อยคิดถึงจนละเมอถึงเธอทั้งคืนเธอก็ไม่รู้อยู่ดีไปนอนไหม บอกกับใจแต่มันยังไม่ฟังคำว่ารักมันยังคงดังไปทางหัวใจ คงตายแค่ไหนสุดท้ายนอนไม่พอ นอนไม่พอ นอนไม่พอ มา เอาละเอาละนี่มันก็ดึกละ ถึงเวลาที่ต้องไปนอน แม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอและฉันก็คงไม่ยอมนอนบ้า นี่มันก็ดึกแล้ว ถึงเวลาที่ต้องไปนอนนะ แม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอฉันก็คงไม่ยอมนอน ปานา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 ปา คำว่ารักมันยังคงดังไปทางหัวใจ คมตาแค่ไหนสุดท้าย เอาละเอาละนี่มันก็ดึกแล้ว เอาละเอาละถึงเวลาที่ต้องไปนอนน่ะเอาละแม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอฉันก็คงไม่ยอมนอนน่ะเอาละเอาละนี่มันก็ดึกแล้ว เอาละเอาละถึงเวลาที่ต้องไปนอนน่ะเอาละแม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอและฉันก็คงไม่ยอมนอน